มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลุ้น คิม อูบิน และชิน มินอา คู่รักตัวจริง เล่นซีรีส์ร่วมกันครั้งแรก แฟนๆของคู่รักสุดน่ารักแห่งวงการบันเทิงเกาหลี คิม อูบิน และก็ชิน มินอาแฟนสาว ลุ้นกันหนักมากๆนะคะ เหตุมีรายงานออกมาว่าคู่นี้อาจจะได้ร่วมงานกันในซีรีส์เป็นครั้งแรก ในซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า All Blues อย่างไรก็ตามนะคะ ต้นสังกัดของทั้งคู่ออกมาเปิดเผยว่าทั้งสองคนได้รับการติดต่อจริง และยังอยู่ในระหว่างการเจรจาแล้วก็พิจารณาของบทค่ะ และนอกจากคิม อูบินแล้วก็ชิน มินอาแล้วนะคะ ยังมีรายงานด้วยว่ามีการติดต่อนักแสดงระดับท็อปอีกหลายคน อาทิ อิบยองฮอน ฮันจีมิน ซาซึงวอน และอีจองอึนค่ะ สำหรับ All Blues นะคะ เป็นผลงานของโนฮิกยอง นักเขียนชื่อดังที่เคยมีผลงานสร้างชื่อเสียงมาแล้วมากมายค่ะ รอลุ้นกันนะคะว่าทั้งคู่จะเล่นในซีรีส์เรื่องดังกล่าวหรือเปล่านะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ